เข้า คลองบางตาลนะครับ น่าจะมีขบวน262จอดรออยู่นะครับ เห็นแวบๆนะครับ นะครับขบวน262ครับ หัวหินกรุงเทพนะครับ กลับมาใช้หัวรถจักรทำขบวนแล้วนะครับ รถอะตอม4212นะครับ หลังจากใช้ดีเซลรางมานานนะครับ ตอนนี้กลับมาใช้หัวรถจักร ทำขบวนแล้วนะครับขบวน262เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ วันธรรมดาก็จะกลับไปใช้ดีเซลรางเหมือนเดิมครับ